อัปเดตสถานการณ์ของอ็องเดรโอนาน่าครับต้องบอกว่าเป็นข่าวดีไหมอะไรแบบนี้นะครับที่ผม โจหัวไปนะครับเป็น title ของคลิปนี้นะครับนั่นคือการที่ยูไนเต็ดผมใช้คำว่าข่าวดีไหมเนี่ยก็คือว่าการที่ยูไนเต็ดนั้นสามารถปล่อยผู้รักษาประตูออกไปได้1คนนะครับย้อนกลับไปใน 2-3 คลิปก่อนนะที่ผมเคยพูดคุยเรื่องของตำแหน่งของผู้รักษาประตูกับทุกคนไปนะครับว่าถ้าเกิดว่ามันจะสุมกันอยู่3คนแบบนี้นี่ก็ไม่ใช่เรื่องดีแน่ๆนะครับดังนั้นเนี่ยทางที่ดีก็คือแมนยูเองต้องหาทางที่จะปล่อยผู้รักษาประตูออกจากทีมไปให้ได้1คนนะครับซึ่งดูเหมือนว่าตรงนั้นเนี่ยการปล่อยออกก็น่าจะเป็นอ็องเดรโอนาน่านะครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมอัปเดตเรื่องของสถานการณ์ของอ็องเดรโอนาน่านะครับว่า ล่าสุดเนี่ยมีใครสนใจก็แน่นอนแล้วฮะสถานการณ์ของลีกตุรกีวันเนี้ยที่ผมทำคลิปเนี่ยคือวันที่7นะ7กันยายนดังนั้นหมายความว่าเหลืออีกราวๆสัก5วันนะครับอีก5วันลีกตุรกีนั้นจะปิดตัวลงไปนะครับลีกตุรกีนั้นจะปิดตัวในวันที่12กันยายนก็เท่ากับว่า โอกาสที่จะปล่อยตัวผู้รักษาประตูออกได้1คนซึ่งในที่นี้ก็คืออ็องเดรโอนาน่านั้นอาจจะไปตุรกีนะครับกับสโมสรที่มีข่าวพัวพันอยู่นั่นคือทับซอนสปอร์นะฮะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเล่าสู่กันฟังนะครับว่ารายละเอียดจะเป็นอย่างไรและประโยชน์ของการปล่อยผู้รักษาประตูออกไปได้นั้นจะเป็นอย่างไรนะครับวันนี้มีมาฝากกันเยอะเลยนะครับมีหลายเรื่องเลยอัปเดตสถานการณ์อาการบาดเจ็บของเมสันเมาท์ แล้วก็มาเทอุสคุนย่าด้วยนะครับรวมถึงเรื่องของคาร์ลอสบาเลบายังไม่จบครับท่านคาร์ลอสบาเลบายังไม่จบนะฮะวันนี้เดี๋ยวมาคุยกันนะครับอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกด subscribe ให้กับ Fluke Family นะครับจะได้ไม่พลาดทุกคลิปจากช่องของ Fluke Fam นะครับและนี่คือ แมนยู Corner ครับ อ่ะครับทุกคนครับมาคุยกันในคลิปนี้นะครับกับ แมนยู Corner นะครับแต่ก่อนอื่นก่อนที่เราจะคุยกันนะครับฝากร้าน Adidas แบบ Official เลยนะครับบน Shopee เอาไว้สักหน่อยนะครับมีเสื้อผ้ามี ชุดแข่งของแมนยูทั้งชุดเหย้าแล้วก็ชุดเยือนนะครับแบบถูกลิขสิทธิ์ของ Adidas นะครับผมปักหมุดเอาไว้ให้ด้านล่างนี้แล้วนะครับใครสนใจเข้าไปแล้วก็กดเก็บใส่ตะกร้าไว้ก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวโปร 9.9 กำลังจะมานะครับกดคูปองส่วนลดต่างๆให้เรียบร้อยนะครับมีคอลเลคชันอื่นๆเพียบเลยนะครับอยากสอยอะไรเรียนเชิญเลยนะครับในโปรเลขเบิ้ลของทาง Adidas นะฮะ <coughs> โอเค มาคุยกันคลิปนี้ครับ ผมเริ่มมาที่เรื่องของอ็องเดรโอนาน่านะครับก็แน่นอนครับจากสถานการณ์ล่าสุดที่ผมเคยเล่าเท้าความไปครับว่าถ้าแมนยูไม่สามารถปล่อยผู้รักษาประตูออกไปได้เนี่ยจะมีผู้รักษาประตูที่อยู่ในเกรด ใกล้กันและจะเอามาเป็นมือหนึ่งกันเนี่ย3คนนะครับและแถมไปซื้อประตูใหม่อย่างเซเนอร์ลัมเมนส์เข้ามาเนี่ยเท่ากับว่ามือหนึ่งก็ยังปล่อยไม่ได้มือสองก็ยังอยู่กับทีมมีมือใหม่เข้ามาอีกซึ่งจะมาเป็นแคนดิเดตมือหนึ่งมันจะพัวพันกันอีลุงตุงนางไปหมดนะครับดังนั้น สิ่งที่แมนยูจะต้องทำคือจะต้องปล่อยผู้รักษาประตูออกให้ได้1คนนะครับดังนั้น ถ้าเกิดว่าเทียบกันโดยตรงนะครับเซเนอร์ลาเมนส์ต้องการจะเอามาเพื่อเป็นมือหนึ่งนะครับก็ต้องปล่อยคนที่จะไม่คิดว่าจะเป็นมือหนึ่งเดิมออกไปนะครับจะไม่ได้ใช้มือหนึ่งเดิมแล้วหลักการตรรกะง่ายๆฮะนะครับแล้วก็เก็บมือ2เอาไว้นะครับดังนั้นก็ต้องหาทางปล่อยองเดรโอนาน่าออกจากทีมนะครับซึ่งวันนี้ ผมใช้คำว่าข่าวดีไหมนะครับข่าวดีไหมก็คือว่าถ้าทีมสามารถปล่อยผู้รักษาประตูออกไปได้มันก็จะดีในแง่ของการบริหารจัดการทีมด้วยนะครับโดยที่ไม่ต้องมาดองผู้รักษาประตูไว้ถึง3มือแล้วก็ต้องมาจ่ายค่าเหนื่อยกันด้วยอะไรแบบนี้นะครับ สถานการณ์ขององเดรโอนาน่านะครับมีข่าวว่า แทรบซอนสปอร์ครับบรรลุข้อตกลงทางวาจากับยูไนเต็ดได้เรียบร้อยแล้วนะครับในการขอยืมตัวองเดรโอนาน่านะครับซึ่ง ขั้นตอนสุดท้ายอันนี้ที่เราจะลุ้นกันนะครับนั่นคือการตัดสินใจของตัวของโอนาน่าเองนะครับว่าตัวเขาเนี่ยจะเอายังไงนะครับขั้นตอนสุดท้ายตัวเขาจะเอายังไงนะครับ เดวิดออนสตีนนะครับบอกว่าโอนาน่าเองก็เปิดกว้างนะครับสำหรับการย้ายไปแทรบซอนสปอร์นะครับโดยที่ข้อตกลงกับแมนยูนั้นจะเป็นการ ยืมตัวทั้งฤดูกาลโดยนะฮะไม่มีค่ายืมและไม่มีออปชั่นในการซื้อขาดนะครับนั่นก็หมายความว่าไม่ต้องมาจ่ายค่ายืมอะไรใดๆนะครับเอาโอนาน่าไปแล้วคุณก็จ่ายค่าเหนื่อยกันปกติยืมเอาไปได้เลยนะครับไม่มีออปชั่นซื้อขาดไม่มีภาระผูกพันใดๆนะฮะอันนี้คือวิธีการในการ ผ่องถ่ายนักเตะออกจากทีมโอนาน่ามีที่เล่นนะครับมีที่ มีโอกาสได้ลงสนามนะครับแล้วก็มีคนจ่ายค่าเหนื่อยให้ด้วยนะฮะอ่ะ ก็ถือว่าน่าจะเป็นเรื่องที่ดีแล้วล่ะนะครับสำหรับสถานการณ์ของผู้รักษาประตูนะครับถ้าเกิดว่าเป็นแบบนี้นะครับมันก็จะเปิดทางให้กับเซเนอร์ลาเมนส์นะครับได้ก้าวเข้ามาเป็นมือหนึ่งในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดอย่างเต็มตัวนะครับแต่ก็เดี๋ยวต้องดูแหละนะครับว่าวันที่จะเล่นกับแมนเชสเตอร์ซิตี้หลังจากกลับมาจากฟีฟ่าเดย์นั้น รูเบน อโมริมจะเลือกอย่างไรนะครับถ้าเอาตามประสบการณ์เอาตามความเจนจัดเวทีในพรีเมียร์ลีกมากกว่าต้องให้บัตรยินดีนะต้องบอกแบบนี้ก่อนนะครับดังนั้นการที่จะเสี่ยงใช้ลัมเมนส์เลยในเกมกับซิตี้ในเกมกับเชลซีผมว่าไม่ใช่การตัดสินใจที่ง่ายของอโมริมนะฮะ คราวนี้มาดูเรื่องการบาดเจ็บของผู้เล่นกันบ้างครับทุกคนครับ มีข่าวจากทางสลิทฮอคส์นะครับวงในของแครินตันนะฮะเขาบอกว่า เข้าใจว่าการบาดเจ็บของเมสันเมาส์เนี่ยไม่ได้รุนแรงอะไรนะครับแล้วก็ถูกมองเป็นเพียงแค่ เรื่องของอาการบาดเจ็บเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองนะครับตอนนี้เมสันเมาส์เริ่มต้นการฟื้นฟูแล้วก็เสริมสร้างความแข็งแกร่งในยิมละนะครับรวมถึงมีการฝึกฝนเรื่องการเคลื่อนไหวร่างกายเพื่อการฟื้นตัวละนะฮะโดยที่ รูเบน อโมริมนะครับในเกมก่อนหน้าที่จะเบรกทีมชาติในกับฟีฟ่าเดย์เนี่ย เปลี่ยนเมสันเมาส์ออกเพื่อเป็นการเซฟเอาไว้ก่อนนะครับไม่อยากจะเสี่ยงเนาะนะฮะอัปเดตเรื่องของคุณย่าบ้างครับคุณผู้ชมครับ จากรายงานเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับระบุว่าอาการบาดเจ็บของคุนย่าเนี่ยไม่ได้ร้ายแรงอะไรครับอย่างที่กังวลในช่วงตอนแรกนะฮะคือภาพณวันนั้นเนี่ยโอ้โหเล่นกันไปได้แป๊บเดียวแล้วเจ้าตัวลงไปนั่งเนี่ยโอ้โหแฟนเสียวแวบเลยนะครับต้องบอกว่าเอาไปเอามาคือไม่ได้ร้ายแรงอะไรมากมายนะครับ อีกไม่กี่วันข้างหน้านะครับเป็นช่วงเวลาสำคัญแล้วนะครับที่เราจะได้เห็นว่าคุณย่านั้นฟื้นตัวได้ดีแค่ไหนนะครับตอนนี้เขาก็มีการปล่อยภาพในยิมของคุณย่าออกมาแล้วนะครับ เกมกับซิตี้อ่ะฟังดีๆครับ เกมกับซิตี้ที่กลับมาจากฟีฟ่าเดย์ดูเหมือนว่าไม่น่าจะเป็นไปได้ที่คุณย่านั้นจะลงสนามนะครับทุกคนครับแต่อย่างไรก็ตามอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้นะครับแต่อันนี้ต้องบอกว่าความเห็นผมส่วนตัวคือไม่น่าจะได้มันเสี่ยงเกินไปหน่อยนะฮะมันเสี่ยงเกินไปหน่อยนะครับ เรื่องของอาการบาดเจ็บของคุณย่านะครับบอกว่าน่าจะเป็นอาการบาดเจ็บในระดับหนึ่งนะครับโดยทั่วไปนะครับคืออาการบาดเจ็บที่มีอาการปวดและก็บวมนะครับหรือว่ามีการฉีกขาดของเส้นใยกล้ามเนื้อเพียงแค่เล็กๆน้อยๆนะครับซึ่งหมายความว่าถ้าเกิดว่าบาดเจ็บในระดับหนึ่งแบบนี้นะครับก็จะต้องพักราวๆ 2-3 สัปดาห์ซึ่งจะเบากว่าเคสที่เจ็บแบบใกล้เคียงกันนั่นคือเคสของเลียมดีแลบอันนั้นของดีแลบนั้นหนักกว่านะฮะ คราวนี้มาดูเรื่องของคาร์ลอสบาเลบ้ากันบ้างครับมีรายงานระบุว่าออกมานะครับว่าแมนยูนั้นพร้อมที่จะยื่นข้อเสนอเพื่อคว้าตัวบาเลบ้าในช่วงเดือนตลาดเดือนมกราคมเลยนะครับเพื่อเอาชนะคู่แข่งในการคว้าตัวบาเลบ้ามาร่วมทีมให้ได้ครับ บาเลบ้านั้นขอให้ทางไบรตันนะครับได้ยอมรับข้อเสนอ ที่เหมาะสมอะไรก็ได้ใดๆก็ตามครับนะฮะเจ้าตัวกระตือรือร้นที่จะเข้าร่วมโปรเจกต์ของรูเบน อโมริมนะครับไม่ว่าจะมีฟุตบอลยุโรปได้ลงเล่นหรือไม่ก็ตามครับเรียกว่ามันเป็นโอกาสที่มิอาจปฏิเสธได้โอ้โห หรูหรามาหอนมากนะครับ ตามรายงานจากโรมาโน่บอกว่าแมนยูยินดีอย่างมากครับกับความกระตือรือร้นของคลาสบาเลบ้านะครับที่จะเปิดประตูในการย้ายทีมแม้ว่าทีมนั้นจะไม่ได้พาเขาไปเล่นฟุตบอลยุโรปได้ก็ตามนะครับดังนั้นไม่มีความแปลกใจใดๆครับที่แมนยูนั้นตัดสินใจที่จะไม่ซื้อกองกลางในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาครับเนื่องจากว่าแมนยูนั้นเตรียมแผนงานสำหรับการซื้อบาเลบ้าเอาไว้แล้วในอนาคตในปี 2026 ไม่ว่าจะเป็นตลาดมกราคมหรือตลาดซัมเมอร์ก็ตามอันนี้น่าสนใจมากนะครับทุกคนฮะอ่ะดังนั้นถ้าเกิดว่าเราได้ยินเรื่องของบาเลบ้าบ่อยๆแล้วเราได้ตามเรื่องของบาเลบ้าก็เท่ากับว่าแมนยูปักใจแล้วนะครับว่า มิดฟิลด์สายพลังงานที่จะเอามาให้ได้นะครับสำหรับระบบของอโมริมในการเล่นกลางคู่แบบนี้คือต้องชูโรงโดยพลังงานของคาร์ลอสบาเลบ้านั่นเองนะฮะอ้าวปิดด้วยเรื่องของมาคัส แรชฟอร์ดครับอ้างอิงจาก สำนักข่าวของสเปนนะครับแล้วมีเดลิเมลพูดถึงนะครับแต่ต้องบอกว่าเชียร์บนๆนะตอนนี้ผมทำคลิปนะเชียร์บนที่มักจะเอามาอ้างอิงบ่อยๆเขายังไม่ได้พูดกันนะครับแต่ว่าฟังหูไว้หูก็แล้วกันนะฮะว่าง่ายๆคือ มาคัส แรชฟอร์ดไปอยู่กับบาร์เซโลนาและฟอร์มไม่ค่อยดีครับดังนั้นจึงมีข่าวว่าบาร์เซโลนาอาจจะพิจารณาในการยกเลิกสัญญายืมตัวมาคัส แรชฟอร์ดและจะส่งแรชฟอร์ดกลับถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดครับหลังจากที่ผลงานไม่เป็นไปดังคาดหวังครับโอ้โห มา มันยังไงกันล่ะครับเนี่ย <laughs> ต้องบอกว่าเอาเข้าจริงเส้นทางของแรชฟอร์ดกับบาร์เซโลนาไม่ง่ายนะครับแล้วก็ดูในหลายๆเกมเนี่ยที่เขาได้รับโอกาสลงสนาม3เกมเขา เรียกว่า เป็นเพียงแค่อะไหล่นะต้องใช้คำพูดแบบนี้ครับแล้วก็จังหวะจากโคนต่างๆเราดูแล้ว มันยังไม่ค่อยเป็นเนื้อเดียวกันกับบาร์เซโลนานะครับไม่รู้ว่าจะต้องใช้เวลามากขนาดไหนหรือ การที่จะถูกยกเลิกสัญญายืมตัวนั้นจะเป็นเรื่องจริงอันนี้เดี๋ยวต้องตามกันนะฮะอันนี้คือทั้งหมดที่หยิบมาฝากหยิบมาคุยกันในคลิปนี้นะครับทุกคนมองยังไงบ้างนะครับก็เม้นแชร์แล้วก็พูดคุยกันได้เลยนะครับเมื่อวานไม่ได้เจอกันต้องกราบขออภัยนะครับช่วงนี้มีภารกิจช่วงของ FIFA Day ก็จะใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวหน่อยก็เลยไม่ได้ทำคลิปคุยกันกับทุกคนเมื่อวานที่ผ่านมาวันนี้กลับมา คุยกันด้วยเรื่องของข่าวคราวนะครับแล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้ผมกะว่าอยากจะชวนทุกคนคุยเรื่องของฟุตบอลไทยหน่อยเดี๋ยวแวะกลับมาเก็บบอลไทยในช่วงของโปรแกรม FIFA Day สักนิดนึงนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับหลังจากที่วันนี้นั้นจะลงสนามในเกมนัดชิงของ Kings Cup เจอกับอิรักแล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้เรื่องบอลไทยเราค่อยมาคุยกันเนาะนะฮะวันนี้ลาไปก่อนครับเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ